แล้วเอลซ่าจำได้คือตั้งใจว่าจะเอาไปใส่
อืม
match กับชุดเพราะเอลซ่าเอาชุดสีขาวไปเยอะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายข้างเนี่ยแหละ แล้วก็ กระเป๋าสะพายข้างคือไม่ได้เอาออกมาใช้เลย เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้วเอาเสื้อผ้ากบๆไว้ เอลซ่าจับเฮติอ่ะหรือกระเป๋าเอลซ่าหลายรอบมาก ได้หลายรอบมากจับได้แบบจังๆอ่ะหลายรอบมากคือวิ่งออกไปจากห้องน้ำแล้วเห็นมันรื้อกระเป๋าอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกเฮ้ยมึงรื้อกระเป๋ากูไม่ได้นะมึงห้ามรื้อกระเป๋ากูนะจนตอนนั้นแหละมันเป็นเรื่องตอนที่เอลซ่าส่งเรื่องไปหากองใหญ่ว่า
อืม
ขอย้ายห้อง เพราะว่าคนเนี้ย
อืม
มารื้อกระเป๋าของฉัน
อืม
แต่คือใจหนึ่งตอนนั้นน่ะ ก็สงสารด้วยเพราะว่าเฮติโดนด่า โดนคนไทยด่าแล้วก็พูดปากเปียกปากแฉะว่าเฮ้ยอย่าไปด่ามันเลยอย่าไปด่ามัน อย่าไปด่ามันอย่าไปด่ามันอะไรอย่างเงี้ยคือคน คือเราเปลี่ยนนิสัยคนไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็แค่ต้องพาตัวเองไปอยู่ที่อื่นอะไร ก็คิดแล้วเขาก็บอกมาว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องย้ายเมืองอยู่แล้ว
อืม
ก็จะต้องย้ายเมืองอยู่แล้ว อีกประมาณอีกวันหนึ่งสองวันข้างหน้าเนี่ย แล้วก็อ๋ออีกวันหนึ่งสองวันงั้นก็ไม่ต้องย้าย งั้นก็ไม่ต้องย้ายก็อยู่กันต่อ สรุปกำไลของเอลซ่ามันหาย แล้วซ่าก็หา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 ไม่เจอ
เออ
หายังไงก็หาไม่เจอ โทรให้คนที่ไทยอ่ะหาให้ก็หาไม่เจอแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยสับเพร่าเอาไปลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า สรุปพอกลับมาที่ประเทศไทย ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง
อืม
มันยังมีแฟนคลับคนไทยอ่ะ ที่ยังติดตามจุ๊บอยู่
อืม
แล้วก็ไปแคปรูปจุ๊บแล้วก็ส่งมาบอกว่าเอลซ่าอันนี้ใช่กำไลของเอลซ่าที่หายไปไหม
อืม
ซึ่งกำไลแวนคลีฟของเอลซ่า มันเป็น Mother of Pearl มันเป็นสีขาวแล้วมี5 ดอก
อืม
แล้วชีใส่ถ่ายรูปคู่กับรถ คืออย่างนี้ ตอนแรกอะเอลซ่าคิดว่าคนอะดูผิด เพราะว่าน้องจุ๊บอะเขาใส่กำไลเหมือนกัน คล้ายๆแวนคีฟแต่ว่ามันไม่ใช่ แล้วมันมีดอกเดียว
อืม
แล้วบอกไม่ใช่หรอกพี่ตอนประกวดชีก็ใส่อยู่ แต่พอพี่เขาส่งรูปให้เอลซ่าดูเอลซ่าบอกเลยฮะอันนั้นของกูหรือเปล่าอะ แบบ อันนี้คือมึงเอาของกูไปหรือเปล่าอะ
แรง
คือเอลซ่ารู้ว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยอะ แล้วเอลซ่าก็เสียดายมาก เสียดายแบบเสียดายมากๆที่เคยแบบ ที่เคยเอ็นดูที่เคยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย แต่พฤติกรรมมันแย่มากจริงๆพี่บูมพฤติกรรมคือแบบแย่มากจริงๆอะ
อืม อืมอืม
มันจุ๊บขนาดนั้นเลยเหรอมันจุ๊บแจงขนาดนั้นเหรอ
คือต่ำกว่ามาตรฐานสากลของคนไทยไปประมาณ10 ระดับอะ
อืมอืม
คือเขาไม่รู้มารยาทอย่างเงี้ยหรอเขาไม่รู้เลย
ก็เข้าห้องน้ำไม่กดชักโครกสั่งน้ำมูกแล้วก็เอามาวางไว้บนกระเป๋าของซ่ากระเป๋าเดินทางอะสั่งน้ำมูกแล้วก็เอามาวางไว้บนกระเป๋าอะไรเงี้ย ไม่กดชักโครกทั้งเบอร์1และเบอร์2เบอร์1ก็คือฉี่เบอร์2ก็คือขี้ไม่เคยกดเลย
หรือว่ากดไม่เป็นหรือเปล่า
มันโหมันง่ายมากอะพี่บูมการกดชักโครกนี่คือ
อาจจะต้องถามเนาะถ้ากดไม่เป็นน่าต้องถามหนูว่ากดยังไง
ใช่มันคือแบบ easiest task ที่เราสามเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้ามึงกดชักโครกไม่เป็นอะ
อืม
แนะนำว่าให้นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ใส่บัตรคนพิการซะแปะซะบัตรคนพิการ
จ้ะ
ตรงนั้น แล้วก็กลางคืนเนี่ย คือชอบคุยกับผัวมาก คือเป็นคนชอบคุยกับแฟนมากเข้าใจ
อืม
แต่คุยยันดึกยันดื่นคุยยันตี
มีแฟนด้วย
2ตี 3อะไรอย่างเงี้ย คุยยันตี 2ตี 3แล้วคือเอลซ่าก็ต้องนอนไวเพราะเอลซ่าตื่นเช้า
อืมอืม
แล้วมันตั้งนาฬิกาปลุกไอ้นี่ไม่รู้เป็นอะไรตั้งนาฬิกาปลุกทุกวันตอนตี 3ตี 4คือปลุกเพื่อที่จะมาคุยกับแฟนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ อยู่มันมีวันหนึ่งแล้วถ้าจำได้ที่มัน
อืม
อยู่ๆนาฬิกาปลุกมันดังแล้วมันก็ขึ้นมานั่ง นั่งอยู่เฉยๆอย่างนั้นอะ ในเวลามืดในแบบมืดๆอะแล้วก็แบบแล้วก็ตื่นใช่ปะแล้วก็ถามมึงเป็นไรเนี่ยมึง ทำอะไรมึงก็ไม่ตอบ
อืม
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากจริง ตอนนั้นน่ะ
เออ ทุกคืนเหรอทุกคืนเหรอ
เกือบทุกวันน่ะพี่บูมและ ปลุกมาทำของ <laughs> พี่ว่าปลุกมาทำของมันมีครั้งหนึ่งตอนนั้นคือแยกห้องกันแล้ว
สวดมนต์หรือเปล่าสวดมนต์นำของอะ
แยกห้องกันแล้วตอนนั้น โอ้โหฟ้าประทานมากแยกห้องแล้วแยกห้องกันแล้วเสร็จปุ๊บคือคนทั้งรถอะนั่งรอชีเพื่อที่จะแบบ
เออ
เพื่อที่จะขึ้นมาขึ้นรถบัสคือทุกคนนั่งพร้อมกันทุกคนก็บ่นหมดเฮ้ยทำไมเฮติแม่งยังไม่มาวะมันทำอะไรอยู่วะทำไมมึงยังไม่ขึ้นมาสักทีวะอะไรเงี้ย คือปัญหาของกองอีโคอ่ะก็คือ พูดแต่ภาษาอังกฤษ ไม่ยอมแปลเป็นภาษาอื่น
อืมอืม
คือลูกของเจ้าของเวทีเขามีสามีใช่ไหมแล้วสามีเขาว่าพูด Spanish แล้วนางงามที่ไปประกวดที่กองอีโคคือจะพูด
อืม
Spanish กันเหมือนเยอะเหมือนกันประมาณ 40% พูดภาษาอังกฤษ
อืม
Spanish แต่ว่าไม่พูดภาษาฝรั่งเศสและไอเฮติอ่ะมันพูดภาษาฝรั่งเศสแล้วมันอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
อื
roommate ก็ไม่ได้บอก
ม
roommate ก็ไม่ได้บอกมันว่าเฮ้ยมึงจะต้องไปขึ้นรถเวลานี้เวลานี้นะคือมันไอเฮติอ่ะคือมีอะไรมันจะต้องทักถามหรือถ้าตลอดกินข้าวเวลาไหน
อืม อืม
ขึ้นรถเวลาไหนเข้าห้องเวลาไหนคือแบบ
เออ
มึงมาประกวดนางงามได้ไงมึงไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรเลยหรอมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องคอย
ทูนเตรียมนะ ทูนชอบถามพี่อะเตรียมนะทูน
ใช่ และเอลซ่าคือวันทั้งวันเอลซ่าจะ list ไว้ให้เลยจะ list ไว้ให้เลยเวลานี้นะเขาทำกิจกรรมนี้เขาไปที่นี่นะอันเนี้ยคือเอลซ่าต้อง translate จากภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ส่งไปให้มันอะแบบนั้นอะทุกวัน
แล้ว
อืม
ทุก
อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ทุกวัน ก็คือพอเสร็จแล้ววันนั้นปุ๊บ
โอ้
ก็คือกองอีโคเนี่ยชอบเปลี่ยนเวลาชอบแบบคือตารางเขาไม่แน่นอนอะวันนี้อยู่ๆเดี๋ยวก็จะพาไปนั่นวันนี้อยู่ๆเดี๋ยวก็จะพาไปนี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนเวลานั้นเป็นอันนี้เดี๋ยวก็
อืม อืม อืม
cancel นี้เดี๋ยวก็ไปนั้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่ะ
ก็วันนั้นอะเขา cancel กันว่าโอเคตอน บ่าย 2ไม่ต้องออกมาเลยนะให้ออกมาตอน4 โมงทีเดียวแล้วเราก็จะนั่งรถบัสไปกันแล้วคราวเนี้ยไอเฮติมันก็เลยไม่รู้เรื่อง roommate ก็ไม่ได้บอกมันคราวนี้มันก็ออกมาช้าแล้วพอมันวิ่งขึ้นรถมาปึ้ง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  แล้วมันก็บอกเฮ้ยมึงกางเกงที่มึงใส่เนี่ยมันดูคุ้นๆนะ เอลซ่าเลยเดินตึ้งตึ้ง แบร์เบอรี่เป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์กางเกงยีนตัวนั้นอะ แล้วเอลซ่าเอาไปที่อียิปต์ด้วย เดินตึ้ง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 ไปจับหลังมันแล้วก็จับมันก้มลงมันถามว่าอะไรอะอะไร เอลซ่าบอกอะไรอะมึงใส่กางเกงกูอยู่อะไรล่ะมึงใส่กางเกงกูอยู่ตอนนั้นมึงคิดว่าอะไรล่ะ
เออ
สุดๆจริงนะยายจุ๊บ
แล้วก็คิดแบบ เออใช่แบบมึงเอากางเกงกูไปตอนไหนวะขนาดแยกห้องกันอยู่แล้วอ่ะมึงเอากางเกงกูไปได้ไงวะเพื่อน เข้าใจปะตอนนั้นอ่ะ
ไม่เลิศกว่าเลิศ
มึงเอาไปตอนไหนอ่ะ
อืม
มันเลิศจริง
ว้าย
มันเคยมีครั้งหนึ่งตอนที่แบบตอนที่คนเขากำลังจะซ้อมเต้นกันตอนที่คนเขากำลังจะซ้อมเต้นกันแล้วคือเขาก็ให้พักเบรกมั้งแล้วเฮติมันก็ไม่รู้เฮติมันก็ไม่รู้ ว่าเขาให้พักเบรกมันคิดว่าเขาอ่ะให้เลิกกอง ให้เลิกกองแล้วคือวันนั้นอ่ะมันเป็นกรณีที่มันอ่ะถอดสายชาร์จเอลซ่าทิ้ง
ๆอืม
มันถอดสายชาร์จเอลซ่าทิ้งซึ่งมันไม่ได้เอาสายชาร์จโทรศัพท์ตัวเองไป แล้วมันถอดสายชาร์จเอลซ่าทิ้งแล้วโทรศัพท์เอลซ่าแบตจะหมดเอลซ่าเลยดัดสันดานมันโดยการเอาสายชาร์จของเอลซ่าไปซ่อน
อืม
มันจะได้ไม่มีแบตโทรศัพท์
อืม
อ่ะแล้วคราวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ทักไป เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันน่าจะอ่านไม่ออกแล้วคราวนี้เหมือนแบตมันจะหมดมั้งตอนมันขึ้นห้องไปแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเขาให้กลับมาซ้อม เขาก็บอกเฮ้ยเฮติไปไหนเนี่ยทำไมเฮติไม่ลงมาซ้อมเนี่ยปัญหาเยอะจังเลยนะทำไมถึงชอบแบบขาดการซ้อมตลอดเลยแล้วถ้าบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาไม่ได้ตั้งใจขาดการซ้อมแต่คือคุณพิมพ์ไปเป็นภาษาอังกฤษเขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่า
อืม
แล้วตอนไหนบอกว่าจะเอา translation ก็คือผู้คนแปลภาษาที่พูดภาษาฝรั่งเศสเป็นมาแปลให้ทำไมไม่เอามาสักทีคราวนี้มันก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ติดต่อไอเฮติไม่ได้ติดต่อไอเฮติไม่ได้สรุป แบตหมดอยู่ข้างบนห้องไม่รู้เรื่องอะไรหาสายชาร์จไม่เจอ
ปัญหาเยอะจริงๆเป็นตัวท็อป่
ใช
เป็นตัวท็อป
ตัวตัวท็อปของลุง
มันเป็นดูเขาจริงๆไม่แต่พี่ก็หนูก็ใจเย็นกับเพื่อนนะที่เพื่อนจุ๊บของหนูไปหนูก็ยัง
ใช่ คือความโชคดีก็คือเอลซ่าเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะนิสัยดีเหมือนกับคนไทย คือคนไทยใจดีแล้วก็ชอบแบ่งปันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้คนอื่นๆนะเขาได้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยน่ารักนะ
อืม
คนไทยนิสัยดีนะ คนไทยใจดีนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับบ้านเราที่ดูอยู่ มันก็มีแฟนคลับของไอเฮติด้วยที่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟนคลับของสเปนแฟนคลับของอิตาลีแฟนคลับของทุกประเทศที่เข้ามาดูเขาก็จะได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยนิสัยน่ารักนะ
อืม อืมอืม
เออ แบบนั้น แล้วคือกองอียิปต์เนี่ยโห คือวันนั้นน่าจะพาไปที่สถานที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นสถานที่โบราณ แล้วนางงามก็หิวน้ำกันมาก คือไม่มีน้ำให้สักขวดหนึ่งเลยอะแล้ว
อืม
ตอนนั้นที่โอซาไปอะคือ มันร้อนมันร้อนแล้วคอทุกคนก็แห้งสุดๆ แล้วซาก็ถามอยู่นะ คุณมีน้ำให้โอซาปะมีน้ำให้โอซาไหมมีน้ำให้โอซาไหมเขาบอกไม่มีน้ำให้โอซาบอก
อืม
คือเป็นกองประกวดนางงามไง
โอ้
ไม่มีน้ำให้นางงามกินอะ อยากทราบแค่นี้เลย
อืม
แบบไหนอะ
ก็คือหิวน้ำกัน หิวน้ำกันทั้งกองอย่างนี้ไปเลยเหรอ
ใช่นางงามนั่งหิวน้ำอยู่นะนั่งรถ7 ชั่วโมงอ่ะพี่บูมคิดว่าไง
อืม
7 ชั่วโมงมีน้ำกิน
ใช่7 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเนี่ย คือโอ้โห นั่งตอนเช้าแล้วคือแบบหิวน้ำสุดๆนู่นนี่นั่น
หิวน้ำ
เสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
ต้องลงไปซื้อน้ำ ข้างล่างคราวเนี้ยเขารับแต่เงินของอียิปต์เขารับแต่เงินของอียิปต์แล้วทุกคนน่ะ ไม่มีเงินอียิปต์เพราะว่าไม่ได้แลกเงินอียิปต์มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องจ่ายใช้บัตรเครดิตเพื่อนจ่ายแล้วนู่นนี่นั่นก็คือแบบจุกจิกมาก และ
อืม
อาหารกลางวันที่ได้ทานก็คือเป็นขนมปังอย่างเดียวขนมปังแท่ง กับขนมปังแบบ
อืม
โง่ๆอ่ะถ้าแบบโห แค่ lunch box ของนางงามก็คือจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอ แล้วคือหลังจากวันนั้นเอลซ่า จำบทเรียนของเอลซ่าจะกลับมาที่โรงแรมปุ๊บเอลซ่าสั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามากินเลยค่ะ สั่งอาหารมาจากข้างนอกสั่งซูชิมาเลี้ยงเพื่อนทั้งกองเลยค่ะ
อืม โอ้ my god
โคตรมันโคตรหงุดหงิดอ่ะวันนั้นเอลซ่ากินข้าวไม่อร่อยใช่ป่ะตอนเที่ยงอ่ะกลับมาปุ๊บทุกคนเหมือนแรงลุงรีบวิ่งกันไปที่ห้องอาหารอ่ะ
อืม
แล้วคือมันมีอาหารแบบอาหารของคนอาหรับอาหารแขกมันก็คือแบบอาจจะไม่ถูกใจ
อืมอืม
ใครหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยสั่งซูชิแล้วก็เพื่อนก็มานั่งกินด้วยกัน
อืม อืม
และเป็นการสานสัมพันธไมตรีกัน
โอ้โหมหาราณีมากจริงๆ
เนาะ
อืม
เลี้ยงเพื่อนทั้งกอง
มันมีครั้งหนึ่งเอลซ่าน่ะ ไปวีน reception ของโรงแรม เพราะว่า เอลซ่า สั่งอาหารเข้ามา สั่งแมคโดนัลล์เข้ามานี่แหละ
อืม อืม
แล้วจ่ายเงินไปแล้ว แล้วก็พิมพ์บอกคนขับว่า
อืม
แล้วก็พิมพ์บอกคนขับว่าถ้ามาถึงแล้วอ่ะ ให้ฝากไว้ที่ล็อบบี้ได้เลยนะคะ จากของห้องนี้ห้องนี้นะ
อืม
เดี๋ยวไปเอา พอเขามาถึงแล้วปุ๊บ เขาบอกว่า security guard ของโรงแรมอ่ะ ให้บอกว่าให้ส่งอาหารกลับไปแล้วก็เดิน แล้วตอนนั้นก็โมโหหิวมากก็เดินตึ้ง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 ออกไป จะบอกว่าบอกให้เขาส่งอาหารกูกลับได้ไง มีสิทธิ์อะไรมาบอกให้เขาส่งอาหารของลูกค้ากลับ นี่ไม่ได้มาขออยู่โรงแรมฟรีๆนะ เพราะว่าซ่าเปิดห้องห้องนึงแล้วจะเป็นลูกค้าแล้วซ่าก็เปิดห้องที่โรงแรมไปห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ไม่ได้มาขออยู่โรงแรมฟรีๆนะ จ่ายเงินนี่ก็จ่าย แค่ให้เขามาฝาก
อืม
อาหารไว้ที่ล็อบบี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรนักหนา บอกให้เขากลับมาเดี๋ยวนี้เลยซ่าก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ให้อีกคนที่มันเป็น
อืม
security guard เนี่ยโทรหาไอ้นั่นน่ะ โทรหาคนส่งอาหารให้เอาอาหารกลับมาให้โอซ่า
อืม อืมเอากลับไหม
เอากลับมา จะบอกว่าถ้าไม่เคลียร์ให้ตอนนี้นะเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้จัดการตอนนี้เลย เขาก็รีบแบบโทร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 คือคนที่นั่นน่ะ ไม่ค่อย friendly เท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อย friendly กันเท่าไหร่ชอบเชิด ชอบเชิดสุดๆเลยอะ แต่ไม่รู้
อืม
เพราะว่าจะเชิดกว่ามาก10เท่าอะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมบอสต้องส่งคนเก่งภาษาไป
เออ
<laughs>
เนี่ยต้องอยู่ได้ด้วยนะแล้วก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะ
อืม
เออ เหมาะมาก
เอลซ่านะคือแบบ
คุณตอนนี้
พอเวลารู้ตัวว่าตัวเองจะต้อง keep look การเป็นนางงามไว้เวลาวีนเยอะๆไม่ได้เอลซ่าส่งโทรศัพท์ให้แฟนเอลซ่าด่าต่อ
อืม
ไม่
ฉลาด
ไม่แฟนเอลซ่าพูดภาษาอะไรอยากเป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไร
พูดภาษาอังกฤษค่ะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็พูดอูดู
อ๋อ เขาบอกว่าคุยมาให้หมดค่ะลูกเอลซ่าน่าจะเป็นทุกข์
คือปลดทุกข์ คือต้องขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูเอลซ่าตอนประกวดมิสอีโคตอนนั้นมากเหมือนปลดทุกข์จริงๆเหมือนเป็นเพื่อนที่เอาไว้ระบายในยามที่แบบอัดอั้นตันใจมากๆเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าหูยมันยากจังเลยอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรยากสำหรับเอลซ่าแต่แค่รู้สึกว่ามัน
ปัญหาจุกจิก
ใช่อะไรที่มันไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องขอบคุณเอลซ่าที่ปลดทุกข์ให้พี่ๆที่เมืองไทยเหมือนกันลูกตอนนั้นอ่ะ
แต่ก็รอด
<laughs> เออก็เห็นแล้วทุกคนแบบตั้งตารอกันมากตอนนั้นคือ
ใช่
สนุกเป็นไวรัลเลยนะคือการรอหนูอะแล้วก็เอลซ่ามาแล้วเอลซ่ามาแล้วเอลซ่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะรอดู
เอลซ่าตอนนั้นอ่ะตอนที่หนูขึ้นไลฟ์แล้วคนดูถือว่าเยอะที่สุดเลยไหม ตั้งแต่หนูขึ้นไลฟ์มา
ก็ เกือบ30,000คนที่ดูหัวตอนนั้นอะ
อื
เกือบ 30,000คนอยู่เหมือนกันคิดว่าคนที่เข้ามาดูอะคือเหมือนเข้ามากดดันให้แบบเฮ้ยมึงแต่งตัวดิวะเฮ้ยมึงใส่ชุดนี้ดิวะเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำอันนี้วะแล้วจะบอกทุกคนใจเย็น
ม
ให้กูตั้งสติก่อน <laughs> ก็จะหยาบคายนิดนึงตอนนั้นอะ50,000 จ้ามีคนบอก50,000เลยเหรอพี่เบส
เออ 50,000
ฮะ
ก็เห็นน่าหลักหมื่นก่อน
หรอ ไม่รู้เลยทุกคนอะตื่นเช้ามาเอาแล้วเฮ้ย ขนตายังไม่ได้ติดคิ้วยังไม่ได้เขียนปากยังไม่ได้เขียนดูนี่นะเอลซ่าบอกทุกคนใจเย็นนะเอลซ่าเปิดเพลงให้นั่งสมาธิเลยนะถ้าใครมาเร่งเอลซ่าตอนเช้า เอลซ่า รู้ระบบคือพอไปปุ๊บจับคู่คนหนึ่งแต่ว่าคบกับเพื่อนในกลุ่มหนึ่งจับคู่คนหนึ่งก็คือเป็นคู่คนที่จะชอบทำคอนเทนต์เอลซ่ากับบราซิลจะตื่นเช้าด้วยกันทุกวันจะเท็กซ์กันว่าเฮ้ยเธอลงมาหรือยังจะเป็นสองคนแรกที่ลงไปกินข้าวก่อนเพราะว่าจะลงไปถ่ายรูปกันก่อนแมตช์หนึ่งแล้วถึงจะไปที่ห้องอาหารแล้วก็ถึงเอาอาหารแล้วก็เอาไปกินตอนเที่ยงเพราะว่าเขาไม่มีอาหารให้
เก่งมาก กำลังเคลียร์กับโทรศัพท์อยู่
สนุกมากตอนนั้นอะสนุกมากจริง
เคลียร์กับโทร อยู่รอดแล้วเอลซ่า
เขารู้สึกว่าเขาคิดถูกที่เขาส่งเราไปใช่ไหม
สนุก คือตรง ทำไมเสียงมันสะท้อนเนาะ
ของพี่
เสียงมันสะท้อนพี่บูม
หายยัง
หายแล้ว หายแล้วค่ะ
พอดีพี่เสียบไมค์แล้วเอาออก อืม
สนุกพอรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะแบบ จังหวะที่แบบมาเจอคนที่เขาแบบช่วยเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะ เอลซ่าไปแล้วสถานทูตเขาจะต้องปิดอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์สักอย่างนี่แหละมันก็เลยทำวีซ่าไม่ทัน แต่ทุกคนรู้ไหม
อืม
จริงๆอ่ะเอลซ่าได้วีซ่าตั้งแต่วันแรกแล้ว และวันแรกที่ไปขอแล้วแต่คือสถานทูตอ่ะกดโทรเบอร์ผิด
แต่
มันเกิดอะไรขึ้น
นะเกิดขึ้นกับเอลซ่าจริงๆนะเกิด
ใช่แต่ความโชคดีก็คือท่าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เขาทำงานระหว่างประเทศของอียิปต์กับประเทศไทยอ่ะเขาเรียกเอลซ่าให้เข้าไปคุยบอก เธอกำลังจะไปแบบ represent Thailand หรอเฮ้ยฉันสนับสนุนนะถ้าเธอขาดเหลืออะไรอ่ะเธอบอกฉันได้เลยนะถ้าเธอต้องการอะไรเธอบอกฉันได้เลยนะเธอต้องการโรงแรมไหมต้องการแบบไกด์นำเที่ยวไหมเอลซ่าบอกว่า
อืม อืม
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลยค่ะฉันแค่แบบอยากไปที่นู่นอยากไป represent ความเป็นไทยฉันอยากไปสนุก joy ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่เอลซ่าโดนตรวจกระเป๋า ที่อียิปต์ เขาบอกว่าต้องจ่ายตังค์นะอันเนี้ย
อืม
ชุดประจำชาติมันเป็นแบบมันเป็นแหลมแหลมอะไรเธอต้องจ่ายตังค์นะมันดูเหมือนอาวุธเลย
อืม
จะบอกจะดูเหมือนอาวุธได้ไงมันเป็นชุดมึงไม่เห็นหรอ มันคือชุดมันคือ costume
เออ
ก็จะบอก look at it it's a costume มันบอกไม่ได้เธอต้องจ่ายตังค์20,000เธอต้องจ่ายตังค์เธอบอก
เออ 20,000ไทยเลยนะ
ใช่เธอบอกฉันไม่จ่ายแล้วจะยกโทรศัพท์โทรหาท่านทูตคนนั้นเลยท่านทูตคนนั้นรับสายแล้วก็คุยกับอีสองเปรตนรกนี่ แล้วมันก็บอกโอเคเก็บกระเป๋าได้แล้วจะบอกปิดกระเป๋าให้ฉันค่ะ แล้วจะบอกมึงปิดกระเป๋าให้กูค่ะ แล้วยกกลับมาไว้ที่พื้นด้วย
เลิศเหรอ นี่แหละ
ไม่ยอม ลูกท่านทูตไม่ยอม
ส่งไปถูกคน
ไม่ยอม
เออเลิศว่ะ เออ
โอ้ยตอนนั้นโอ้ยไปแบบ สภาพมาก scam เยอะมาก คืออียิปต์แบบเป็นหนึ่งประเทศในโลกที่ scam เยอะมาก
อืม
มาก คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปลงสนามบินนะแล้วจะมีคนเข้าชาร์จเราทันที1 ถึง 2 คน เพื่อที่จะแบบมาแอบว่าจะช่วยเราถือกระเป๋าอะไรเงี้ย จะบอกเลยคนไทยที่จะไปอียิปต์นะห้ามเชื่อเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าหนึ่งเขาจะขโมยของเราสองคือ
อืม
ว้าย
เขาจะมา ใช่เขาจะมาชาร์จตังเราที่หลังอะไรอย่างเงี้ย
โหช่วยถือแล้วก็คิดตังค์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โหแรงแรงแรงมากไม่มันมีคนอย่างเงี้ยในสนามบินเนี่ยเหรอ
อืมมีเต็มเลยถ้าเป็นประเทศแบบแถบแถวแขกแถวอาหรับอะเต็มเลย
อืม นะ สุดๆไปเลยแต่ก็รอดพ้นมานะ
แต่ก็ผ่านพ้นมาได้
แต่ก็ไม่ได้เห็นมีดราม่าเรื่องพวกนี้นะ
ไม่ดราม่าเพราะว่าเอลซ่ารู้สึกว่าเอลซ่า joy ไงตอนนั้นน่ะรู้สึก joy มากเหมือนกับไปเที่ยวพักผ่อนเลยอ่ะ
เออ เออ
เขาบอกว่า เออเนี่ยมาเก็บตัว ใกล้ๆทะเลเนี่ย ทำกิจกรรมเสร็จสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้นะ
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมเสร็จก็ลงเล่นน้ำทะเลสิคะจะรออะไรล่ะ แล้วก็มีพี่เลี้ยงเดินมาตามว่าเฮ้ยทำไมเธอลงไปเล่นน้ำอ่ะทำไมเธอลงไปเล่นน้ำเขาบอกว่าเอ้าก็เธอบอกว่าเล่นได้เธอก็ลงไปเซตเล่นสิเออ
เฮ้ยเหมือนเราก็เป็นตัวจี๊ดในกองเหมือนกันเนาะ เป็นไหม
ก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกันอะสู้มือสุดฤทธิ์เหมือนกัน
เออ
ก็ว่ามันเลยมีประโยคที่คิดว่าตัวเองจะไม่มงวะ
แล้วพี่บอกว่า
คือ
เออ
รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะไม่มงตอนนั้นอะแต่ตั้งใจว่าจะทำให้คนรู้จักไทยแลนด์มากที่สุด หนูพูดจริงๆนะ
อืม
วันนั้นน่ะ หลังจากวันที่เขาประกาศว่าไทยแลนด์ไม่เข้า top อะไรนะ ไม่เข้า top 15หรืออะไรสักอย่างอะเอลซ่าไม่ได้พูดอวยตัวเอง ไม่ได้แบบเป็นคนหลงตัวเอง แต่คือพอลงมาหลังเวทีปุ๊บทุกคนก็พูดกัน เฮ้ยทำไมไทยแลนด์ไม่เข้าอ่ะทำไมไทยแลนด์ไม่เข้าทำไมไทยแลนด์ไม่เข้า เพราะว่าเพื่อนทุกคนในกองอ่ะ รู้ว่า engage เราอ่ะ ดี
อืม
ว่าไทยแลนด์อ่ะ เวลาเขามีกูรูอ่ะ มาเคาะให้อ่ะ เราก็จะเข้าเข้าเข้าตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
แล้วเธอก็บอกเฮ้ยเธอแบบพวกเธอไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าฉันไม่ได้ expect อะไรอยู่แล้วฉันไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็จอยจอย
ไม่ แล้วอยากรู้ว่าพอหนูไปต่างประเทศเงี้ยอยากรู้ว่าการเก็บตัวการอะไรต่างๆของประเทศอื่นมันเท่าของไทยไหมอย่างความรู้สึกเราอะ
ไม่เท่าหรอกเอาจริงๆมาตรฐานต่างกันมากพี่บูมจริงๆ
อืม
อืม
hospitality ของที่ไทยนะดีที่สุด เราจะให้ดีที่สุดไม่ได้พูดอวยประเทศตัวเองแต่ให้เลิศที่สุด
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวของเราอ่ะอาจจะไม่ได้สะพรึงอาจจะไม่ได้เป็นแหล่งวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้เป็นแบบโอ้โหโพเทสเซียมอาจจะไม่ได้
อืม
เป็นโคโลเซียมอาจจะไม่ได้เป็นโอ้โห แต่คือ hospitality การให้บริการของเราราคาของของบ้านเราค่าเงินของบ้านเรารสชาติอาหารบ้านเราสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเราก็สะพรึงสุดๆแล้วอะ
อืม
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 แบบเอลซ่าตอนที่ไปที่อียิปต์นะคือมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมโบราณที่มีมาเป็นร้อยเป็นพันปีพี่บูม เอลซ่าก็อยากไปเห็นกับตาเหมือนกันแต่พอเราไปเยือนถึงถิ่นอะเราถึงได้รู้ว่าเออ
อืม
มันก็เป็นสถานที่ที่คนเอาไว้ทำมาหากินนั่นแหละมันเปิดช่องทางให้คนแบบ สแกม
อืม
อืม
ซึ่งอะไรแบบนั้นอะเราก็จะไม่ค่อยเห็นในบ้านเรายกเว้นพวกแท็กซี่ตุกๆอะไรเงี้ย
โห อืม
อืมอืม
อะไรแบบนั้นอะเราจะไม่ค่อยเห็นในบ้านเรา
อืม อืม แล้วทีเนี้ยพอคือจากการเก็บตัวในบ้านเราที่มันเลิศแล้วเราไปเจออย่างนั้นอย่างนี้ความรู้สึกนางงามอย่างเราอะมันรู้สึกแบบมันไหมยังไงรู้สึกยังไงบ้างแบบ
โกะ ไม่หงุดหงิดแต่สามารถ list แล้วก็เปรียบเทียบได้แต่ละข้อแต่ละข้อเลยเอลซ่าพูดให้คนฟังอ่ะให้คนดูอะฟังตลอดว่า อะไรคือเหตุผลที่การทำให้การมาประกวดในประเทศไทยดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นคนที่เคยไปประกวดต่างประเทศมาแล้วอ่ะจะรู้แล้วถ้าเป็นคนที่
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆอ่ะก็จะรู้ อืม
อืม แล้วเราก็สามารถแบบ manage ได้ว่าเออช่างหัวมันเถอะอย่างเงี้ย
ได้ อืม
ช่างหัวแบบจอยๆไป
ใช่ต่างคนต่างบ้านต่างวัฒนธรรมอ่ะพี่บูมดีขนาดไหนแล้วที่เราได้ออกไปแล้วก็แบบ ไม่มีอะไรเสียหายกลับมาแค่นั้นก็พอแล้ว
อืม
เราไม่ได้ไปจุ๊บ
มันก็ได้ประสบการณ์
แต่เฮตินี่คือนะสร้างเวลา
คุ้มเนาะเฮติ มารอบเนี้ยเฮติคุ้มเลย
คือมึงคุ้มแล้วอ่ะมึงได้ค่าเครื่องบิน คุ้มไม่เท่าไหร่พี่ทุนหัวมันทักมาขอตังค่าเครื่องบินอีก
เอ้าทำไมอ่ะ
บอกว่าเอลซ่าฉันไม่มีเงินแล้วเธอช่วยส่งเงินให้ฉันได้ไหมฉันไม่มีเงินนั่งเครื่องบินกลับบ้านแฟนฉันยังส่งเงินมาให้ไม่ทันเอลซ่าบอกฮะ
แล้วต้องเป็นฉันเหรอ
แบบแล้วทำไมมึงไม่ขอกองประกวดล่ะ
เออ ใช้เงินหมดแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เฮติมันตรรกะอะไรของมันวะ
ไม่คือเข้าใจอ่ะ คือมันแบบมันคุยแต่กับเอลซ่าไงฮิตตีอ่ะมันไม่ได้คุยกับใครมันไม่ได้คบใครเลยในกองนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่มันโตมายังไงก่อนวะ
อาจจะเป็นเราใจดีนะอาจจะเป็นมันมองว่าหนูใจดีกับมันหรือเปล่า
เออแน่เลยอ่ะ
ใช่เขาก็ใช้ความใจดีของเรานั่นแหละที่มาเอาเปรียบเราแต่มันจะเอาเปรียบเอลซ่าไงนอกจากว่ามันจะขโมยของเอลซ่าไปสิ่งมันนั่นคือสิ่งเดียวที่มันจะสามารถเอาเปรียบเอลซ่าได้
อืม เออ
อืมอืมจริง
เออ สุดๆจริงๆแต่มันสุดจริงๆ
คือมึงคุ้มแล้วอ่ะ
ขโมยของกูเอง ขโมยของกูยังจะมาขอตังค์กูอีก
แล้วเอลซ่าให้ปะ
ไม่ได้ให้บอกว่าให้ไปขอกองซิมจะมาขอกูทำไมกูไม่มีเงินสด
เออของว่ะ แล้วกางเกงตัวนั้นอ่ะมันคือหนูไหมตอนบอก
ไม่คืนเอาไปด้วยเลย
ไม่แล้ว
แล้ว ก็คงไม่รับคืนแล้วแหละพี่บูม
ไม่ตอนที่หนูบอกว่าเนี่ยกางเกงฉันแล้วนางว่าไงแล้วนางว่าไง
แบบมันไม่พูดอะไรมันก็ทำหน้างงๆแบบมันคงไม่เข้าใจที่เราจะพูดอะว่านี่มันคือกางเกงเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หรือว่ามันใช้ความไม่ได้ภาษาตีเนียนหยิบของชาวบ้านเหรอ
มันมึน
ชอบตีมึนชอบตีมึน
เออแล้วพอเราพูดไปมันก็เราไม่รู้เรื่องเงี้ย
ไอ้ทำมึนคุณสก๊อตนอนกลนเหรอ
มันมึนเบอร์ใหญ่เลยเนาะ
โกนแล้วโกนแล้วโกนแล้ว
ไอ้ก๊อตก็
โกนนะโกนแล้ว อีกโกน
เออตะโกน
ไปเลยคนจริง เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยนี้ฉันหลับ หลับจริงจังมาก
มันจะเหนื่อยอะเพราะนางไปเก็บตัว
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วภาพแล้วสกอต
หลับจริงจังเวอร์
หมดแล้ว หมดแล้วสกอตภาพลักษณ์ออกไปหมดแล้ว มันเสียแบบ
แล้วจกสงสัยอย่างหนึ่งอะ ทำไมไลฟ์เขาไม่ปิววะ
จริงเพราะว่ามันมีสินค้าอยู่ไงพี่โทน
ไม่พี่ตั้งขายสินค้ามันปิวตลอดเวลาเพราะว่าพี่
อ่า
ก็นอนเป็นนอนอยู่ข้างๆเนี่ยแหละแล้วก็ตั้งไว้มันก็จะเตือนว่าเราเป็นบอท
อ่
แล้วสักพักหนึ่งมันก็
ไม่
า
ปิว
เราคุยไงมันอาจจะเป็นการที่เราคุยกันหรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็นการที่เรา interact กัน
เออคุยกันสกอตเดลอดนอนกลน เออ
โอ้ยเนาะ
เขาบอกเอลซ่าคุยสนุกมากใช่เอลซ่าคุยสนุก แล้วก็แบบ
แต่ว่าจะต้องไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปคุยกับแฟนต่อ
โอเค
อ่า